เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินบางทีก็หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายของล่อตาล่อใจแต่เป็นเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแต่จะเหนื่อยกับการทำงานอย่างมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักมั่นคงหลังจากที่ผ่านอุปสรรคปัญหามามากมายด้วยกันส่วนคนโสดใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดความโสดแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากความคิดสร้างสรรค์และความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องรับผิดชอบงานหนักแถมยังมีเรื่องยากๆเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณอีกต่างหากแต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จไม่มีปัญหาใดๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าความรักจะไม่หวือหวาแต่ก็ถือว่าเป็นรักที่มีความมั่นคงทางจิตใจส่วนคนโสดมีโอกาสได้คนที่คุณไม่คาดฝันมาเป็นคนข้างกายสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบเรื่อยๆแต่ละเรื่องเป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นเรื่องของการงานดวงชะตาของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยจนเจอปัญหาเหมือนช่วงที่ผ่านมาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกอึดอัดบางอย่างอย่างบอกไม่ถูกส่วนคนโสดแม้ว่าจะโสดแต่ก็มีความสุขดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีโอกาสได้ลาภตามใจที่หวังไว้แต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนเด็ดขาดเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นและมีแนวโน้มที่จะพบเจอกับสิ่งดีๆในไม่ช้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักลึกซึ้งมากยากที่จะเข้าใจส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนพยายามเข้ามาใกล้ชิดเพื่อทำคะแนนพิชิตใจคุณสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินคล่องตัวดีเพราะมีแหล่งรายได้ที่มั่นคงแถมยังมีโอกาสมีรายได้จากหลายช่องทางอีกด้วยเรื่องของการงานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในงานหรือเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายหลอดไฟเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้งานรัดตัวบีบคั้นจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักส่วนคนโสดยิ่งคิดเรื่องความรักก็ยิ่งปวดหัวสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายมากแต่ไม่ถึงขั้นทำให้ขนหน้าแข้งของคุณร่วงแต่อย่างใด เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังไกลเกินฝัน ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่มีความสุขดี เพราะต่างคนต่างเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่รู้จักกันมานานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินได้รายได้เพิ่มจากความคิดและความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์จะพบเจอกับปัญหาจุกจิก มีเรื่องวุ่นวายเข้ามากวนใจกวนสมองของคุณอยู่เรื่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็เบื่อกันบ้าง แต่ไม่ถึงขนาดที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา ส่วนคนโสด มีเกณฑ์โสด จนรู้สึกว่ากามเทพคงลืมเราไปเสียแล้ว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ